ยังอยู่แล้วควรทำอะไรดี พุทธพจน์ โลกันตนรกมีแต่ความทุกข์มืดคลุ้มเป็นหมอกมัว สัตว์ในโลกันตนรกนั้น ไม่ได้รับรัศมีพระจันทร์และพระอาทิตย์ซึ่งมีฤทธิ์มีอานุภาพมากถึงขนาดนี้ แต่ความมืดอย่างอื่นที่ยิ่งกว่า และน่ากลัวกว่าความมืดแห่งโลกันตนรกนั้นมีอยู่คือ ความไม่รู้ตามจริงว่ากายใจเป็นทุกข์ ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นิพพานมีอยู่ ทางที่จะเข้าถึงนิพพานมีอยู่ ด้วยความไม่รู้นี้ ก็ย่อมยินดีไปในความปรุงแต่งทั้งหลาย ย่อมตกไปสู่ความมืดคือความเกิด เป็นไปเพื่อความคับแค้นใจ และย่อมไม่อาจพ้นไปจากทุกข์ได้ ข้อความจากอันธการีสูตร พระเจ้าจักรพรรดิซึ่งเสวยราชสมบัติเป็นอิสราธิบดีในทวีปทั้งสี่นั้น เมื่อพระองค์สวรรคตแล้ว ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ คือได้ไปอุบัติในหมู่เทพชั้นดาวดึงส์ เท้าเธอแวดล้อมไปด้วยหมู่นางเทพอัปสร เอิบอิ่มเพราะความพรั่งพร้อมไปด้วยเครื่องบำเรอกามคุณทั้งห้าประการอันเป็นทิพย์ สถิตอยู่ณนันทวันอุทยานบนดาวดึงส์พิภพนั้นโดยตลอดได้ก็จริงอยู่ แต่ถึงกระนั้น เท้าเธอก็ยังไม่มีเครื่องประกันว่าจะพ้นจากนรกภูมิ ยังไม่พ้นจากเดรัจฉานภูมิ ยังไม่พ้นจากเปรตภูมิไปได้ ส่วนอริยสาวกแม้เยียวยาอัตภาพด้วยคำข้าวที่แสวงหามาด้วยปลีแข้ง นุ่งห่มผ้าปอนปอน ก็สามารถพ้นจากนรกภูมิเดรัจฉานภูมิและเปรตภูมิได้อย่างเด็ดขาด เพราะประกอบด้วยธรรมสี่ประการคือ 1. เลื่อมใสไม่หวั่นไหวว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ความจริงอันประเสริฐสุดไม่มียิ่งไปกว่านี้จึงสอนได้ทั้งมนุษย์และเทวดา 2. เลื่อมใสไม่หวั่นไหวว่าพระธรรมซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสแสดงเป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตนไม่จำกัดกาล 3. เลื่อมใสไม่หวั่นไหวว่าพระสงฆ์ถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระพุทธเจ้าสอน ก็จะเป็นผู้ไปดีถึงธรรมอันวิเศษคือมรรคผล ถึงที่สุดทุกข์เป็นพระอรหันตขีณาสพได้ 4. เป็นผู้หนักแน่นในศีลไม่ขาดทะลุไม่ด่างพร้อย ข้อความจากโสตาปฏิสังยุตเวรุทวารวรรคที่หนึ่งราชาสูตร มุมมองอันควรได้จากพุทธพจน์ พวกเราเป็นจิตวิญญาณที่หลับหลับตื่นตื่นเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนกรรม แต่ไม่เปลี่ยนอุปาทานว่ามีตัวเรา จนกว่าจะฝึกรู้ความไม่เที่ยงในกายใจ การฝึกรู้ความไม่เที่ยงในกายใจ จึงเป็นสิ่งที่สมควรทำที่สุดขณะยังมีชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสชี้ให้เห็นว่า ถึงแม้เป็นหมายเลขหนึ่งของแผ่นดิน ได้ชื่อว่าพระเจ้าจักรพรรดิ ชาติถัดๆไป ก็ยังเสี่ยงต่อการลงนรกอยู่ดี ต่างจากผู้เพียรเจริญสติให้ถึงความเป็นโสดาบันบุคคลขึ้นไป เที่ยงที่จะไม่ตกต่ำไปสู่กำเนิดนรกอีก หากมองการไกลอย่างนี้ ก็ต้องตัดสินว่า เป็นโสดาบันดีกว่าเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ข้อที่ว่าพระโสดาบันมีศีลหนักแน่นไม่ขาดทะลุไม่ด่างพร้อยนั้น เป็นไปได้จริง เพราะจิตไม่เอาบาปตั้งแต่อยู่ในมุ้ง นั่นเป็นธรรมดาของผู้เห็นอยู่ว่ากายใจไม่ใช่ตัวของตน ใจย่อมผละออก ใจย่อมทวนกระแส ไม่ยินดีไหลตามอำนาจดึงดูดของกิเลส อันตั้งอยู่ในกายใจไปก่อกรรมชั่ว เมื่อไม่เอาบาปอันเกิดแต่การละเมิดศีลห้าประการ แล้วจะเอาประตูนรกมาแต่ไหนเล่า การเจริญสติที่เริ่มได้ผล วัดง่ายๆจากที่เมื่อเกิดอะไรขึ้นกับกายใจนี้ คุณจะรู้สึกว่านั่นเป็นเรื่องของกายหรือเป็นเรื่องของสุขทุกข์ หรือเป็นเรื่องของจิตไม่ใช่เรื่องของคุณ คุณแค่ให้กายใจทำงานตามหน้าที่ ส่วนคุณมีหน้าที่รู้หน้าที่ดูอยู่ต่างหาก ด้วยความไม่ยึดมั่นว่ากายใจคือตัวคุณ